สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับไอดีบากิอีกแล้วนะครับไอดีบากิก็ได้ทำคางุระ hyper แล้วเรียบร้อยนะครับอีกตัวหนึ่ง ที่ผมมองว่าเก่งนะ แต่ว่าถ้าต้องมาดูว่า damage เป็นยังไงนะ คือ damage เนี่ยผมมองว่า skill อะเขียนมาโอเคแล้วนะครับ สี่สิบสอง เท่าอะคือถ้าสมมุติว่าโดนอะมันก็ หลับหมดอะ ถ้าเป็นธาตุไฟอะไม่ต้องพูดถึงอะนะมันตายอยู่แล้วอะสิบสี่สองเท่าอะ แล้ว damage ก็แรงมากนะครับ เนี่ยสองล้านหกเงี้ย เดี๋ยวเทียบกับรูเดียสเนาะรูเดียสสี่สี่ล้านนี่เป็น max นะ ถ้าผมไม่รู้ว่าตัวนี้เดี๋ยวดูค่า stat ของ max ก่อน ในเวลาผมจะมาดูว่าว่าตัวไหนมันแรงไม่แรงผมดูเงี้ยง่ายๆเลย เนี่ยสี่ล้านสามเนี่ยมันแรงกว่ารูเดียสอีกนะ แล้วคือ เอ่อไอ้รอบนี้มันทำ stat มันแรงอยู่แล้วครับ รอบนี้นะ คือค่า stat เนี่ยมันแรงมากครับ ยิงอ่ะโดนเป็นตายอ่ะ ขอแค่แม่นอ่ะ แค่นั้นแหละ โดนคือตายนะครับ แล้วก็ skill เนี้ยสี่สองเท่าด้วยนะครับรูเดียสมันสามสิบกว่าเท่าใช่ไหม สามสิบหกเท่า อันนี้มี สี่สิบสองเท่านะครับ แถมมีลดหลบทักษะด้วย นะ คือ skill อะทำมาดีแล้ว ติดอย่างเดียวเลยคือแคบไปหน่อย นี่ผมแบบไม่ชอบเรื่องเดียวเลยคือน้องแคบ skill น้องแคบไม่ข้ามด้วยนะ ที่ผมไป test หลายๆรอบแล้ว ไม่ข้ามเลย ทำยังไงก็ไม่ข้าม ใครข้ามเนี่ย โอ้โห ขอคลิปหน่อยละกันนะครับ ผมก็อยากเห็นเหมือนกันว่ามันข้ามยังไงนะ คือผมไป test หลายรอบหรือผม test ไม่เป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ผมก็เดี๋ยวให้ดูแล้วกันว่ามันไม่ข้ามจริงๆนะ ยังไงก็ไม่ข้ามอ่ะ จะข้ามยังไงผมก็งงเหมือนกันเนี่ย อันนี้คือผมให้ดูเนาะ เพราะว่าอันเนี้ย มันมีตัวสองระยะ ก็คือมีระยะไกลกับระยะใกล้ ซึ่งเวลา test มัน test ง่ายนะ หัวเรียนมันชอบมาด่านนี้นะ เดี๋ยวให้ดูแล้วกัน แต่ผมทำยังไงผมก็ไม่เห็นว่ามันจะข้ามอ่ะ ข้ามยังไงบอกผมด้วยแล้วกันนะ ผมก็ดูแล้วเนี่ยไม่ข้ามนะ เออเดี๋ยวให้ดู damage อ่ะ มันจะโดนแค่ตัวเขียวอ่ะ เดี๋ยวผมเอาเป็นสูงนะ จะดูง่าย นี่ก็ไม่ข้าม เห็นไหม เนี่ย มันไม่ถึงตัวขาวอ่ะ เนี่ยคือ จะว่าไงดี มัน skill มันไม่ถึงตัว <coughs> ตัวขาวอ่ะ ผมอยากให้มันถึงตัวขาวอ่ะ คือถ้าผมมันถึงตัวระยะไกลอ่ะ มันก็โอเคไง แต่ผมว่ามันแอบแคบ มันถึงแค่ตัวเขียวอ่ะ มาอีกตัว อันนี้คือมันยืนหลุดระยะ คือมันสุดนะ คือเมื่อกี้จะเห็นไหมว่าตัวมึงมันเลยระยะมา เดี๋ยวดูตัวขาวให้ดีนะ ลองใช้ skill ดู ไม่ถึงนะ เนี่ยไม่ถึงตัวขาวนะ ดู ไม่ข้ามเลยนะ ถ้ามันข้ามมันต้องไปถึงตัวขาวนะ เนี่ย สั่งมาเยอะๆเลยอะ ถ้ามันข้ามไปโดนมันต้องมีสักตัว ไอ้ฝูงข้างหลังมันต้องตายอะ ไม่ใช่ไอ้เขียวตายก่อนเนี่ย ไอ้เขียวตายก่อนเนี่ยไม่ใช่แล้ว ไม่ถึงนะครับ เมื่อกี้ได้เห็นแบบตัวหนึ่งตายสองตัวตายเนี่ย คือมันเดินหลุดระยะนะ ไอ้พวกตัวที่มันตายอ่ะ มันเดินหลุดระยะ แต่ว่าถ้าไอ้ตัวที่เดินไม่หลุดอ่ะ คือไอ้ตัวขาวที่มันเดินไม่หลุดอ่ะ มันไม่โดนนะ เห็นไหม ตัวขาวยืนเป็นฝูงอ่ะ เนี่ยติดอย่างเดียวแคบ ไม่ข้าม นี่ก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าจะข้ามยังไง อันนี้ดันระยะมา เนี่ย อย่างที่ผมบอกว่า damage ผมไม่ติดเลย แรงมาก แต่แคบมาก แคบมากเหมือนกัน แรงจริง แต่แคบ damage ไม่ติด ติดอย่างเดียวคือแคบ เดี๋ยวผมให้ดูรูเดียสละกันเนาะ ถ้าสมมติเทียบแบบว่าถ่ายเดียวกันน่ะ เดี๋ยวให้ดู อันเนี้ยคือถึง อันนี้คือกว้างมากๆ อันนี้คือกว้าง ถ้ามันเป็นแบบรูเดียสเนี่ย คือผมไม่ติดเลย ผมโอเคเลย เดี๋ยวให้ดูรูเดียสแล้วกัน เนี่ยไอ้ขาวเนี่ยที่มันมาเนี่ย อันนี้คือไม่หลุดระยะเนาะ สมมติ เนี่ยคือถ้ามันยิงมันต้องหายเป็นแถบอย่างเงี้ย ไอ้ตัวข้างหลังนะ ไอ้ตัวเขียวเนี่ยมันอาจจะมีค่าแฝงหลบดี แต่ข้างหลังเนี่ยไม่ค่อยมีค่าแฝงหลบครับ ไอ้โค้ดเกมมันเขียนมาแบบว่าให้หลบเยอะ เดี๋ยวดูนะ โหเรียนไม่ดีเหรอ โอเค ประมาณนี้ มาเรียกตัวเลย เดี๋ยวดูนะ นี่มันต้องยิงอย่างนี้ทุกคน มันต้องยิงไอ้ฝูงข้างหลังหายอะ ทีเดียวมันต้องหายอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือถึงว่าเรียกลึก เห็นเมื่อกี้คือยิงตัวเขียวก่อน ตายก่อนถึงจะมาถึงตัวหลังใช่ไหม ทีละระยะอย่างเงี้ย ผมว่ามัน มันไม่ลึกพอดิ แอบแคบอะ คือส่วนตัวผมมองว่าระยะมาตรฐานของสายไหวพริบมันคือตัวขาวอะ เวลาผมเทสนะ แต่ว่า ก็อย่างที่ผมบอกมันแอบแคบ แล้วก็เรื่องความแม่นอาจจะสู้รูเดียสไม่ได้นี่ส่วนตัวผมนะ ผมว่ารูเดียสแม่นกว่า ถ้าไปเทียบกระดาษเมื่อกี้นะ เนี่ย ถ้าข้างหน้าเนี่ยมันก็โดนหมดนะ เนี่ยแต่แรงมากครับทุกคน มันใส่อัปเกรดท่าด้วยแหละ แรงจริง แต่แคบ เนี่ย แรงจริงแต่แคบ ติดอย่างเดียว ประมาณสักสามร้อยจุดมั้ง ประมาณกับ พอๆกับผมมองว่าสายพลังอะ ไม่นับไอ้นี่นะ ไอ้นี่กว้างเกินนะครับ ไอ้กินโตคิมันยังยิงถึงอะทุกคนดูเอาแล้วกัน คือนี่พูดผมแบบว่าพูดตรงๆตามภาพอะว่า มันก็ไม่ได้ข้ามอะแคบ อันเนี้ยคือกว้าง เนี่ย นี่ผมทำมาหลายๆตัวเลยนะให้เห็นความกว้าง เนี่ยโอ้โหแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันออกมาก่อนออกมาก่อนเดี๋ยวเห็นไม่ชัดเดี๋ยวเห็นไม่ชัด ยิงปั๊บตัวขาวต้องตายอ่ะ อันนี้ถึงเรียกกว้างนะอันนี้คือแคบถ้าไม่ถึงตัวขาวอะแคบ เอาไอ้นี่ไม่มี damage ไปยื้อก่อนแล้วให้มันมาเยอะก่อน จะได้เห็นง่ายๆหน่อย เคสแต่ไม่มี damage นะ test ง่ายอยู่ ให้มันเดินมาเยอะๆหน่อย มาดูกินโทคิไปมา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  โป้งเนี่ยดูตัวข้างหลังกระเด็นตายด้วย ตัวที่กำลังเดินมามันเกินตัวขาวอีกนะ ทุกคนก็ดูเอาละกันเนี่ยอันนี้คือผมเรียกกว้างนะ ไอตัวที่กำลังเดินมาอย่างเงี้ย ยังถึงอ่ะ เถอตรงนี้ไปสุดป้อมนะเดี๋ยวดูเลย มาไอเขียวเดินมาละโอเค มา ไอตัวเดินมายังโดนอ่ะอ่ะ ทุกคนดูเอาแล้วกันนะ ไปอีกตัว ดูแค่ความกว้างนะ เนี่ย ดูดีไปถึงหน้าป้อมอ่ะ อันนี้คือกว้าง ไอ้เมื่อกี้แคบ อันนี้คือมันทำมาโกงไงไอ้ซาคาตะเนี่ยมันทำมาโกงไงแต่อันเนี้ยมันทำมามาตรฐานผมว่านะ ผมว่าปกติอ่ะมันสลับความกว้างกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มันเขียนโค้ดผิดสลับความกว้างกันหรือเปล่า ไอ้ตัวเนี้ยควรจะเป็นของกินโทคีป่ะ นี่ผมก็ไม่แน่ใจนะ คือถ้า test ความกว้างแล้วอะ ผมติดอย่างเดียวเลย ไอ้ตัวเนี้ย กว้างเท่าสายพลังเลย สายพลังปกติก็ไม่ถึงตัวขาวครับ ถ้าเทียบนะ อย่างพวกเงี้ยบอส เค เอส เอ็ม เงี้ย ไม่ เค เอส เอ็ม เออ ที่ชอบ เค เอส เอ็ม เนี่ย มันก็ไม่ถึงตัวขาว อย่างตัวอื่นอย่างเงี้ย มันก็ไม่ถึงนะ สายพลังปกติ อย่างไทจิอย่างเงี้ย ก็ไม่ถึง ปกติสายพลังก็จะเป็นอย่างเงี้ย แต่สายไหวพริบเนี่ย มันควรจะเกินนะ อย่างรูเดียสอย่างเงี้ย ขั้นต่ำมันควรจะเกินตัวขาวนะ อาจจะไม่ต้องกว้างเหมือนไอ้ซาคาตะกินโตคีก็ได้ แต่มันควรจะเกินตัวขาว หรือไม่ก็ต้องมีข้ามมั่ง แต่ในเท่าที่ผม test เนี่ย ไม่ข้าม แล้วก็ แคบ อืม skill แคบ ไม่กว้าง เออ ไม่ข้ามด้วยนะครับ อันนี้ก็ใคร test ยังไงก็บอกผมได้นะว่า เอ๊ะ พี่ผม test ข้ามอ่ะ ก็ขอคลิปด้วยแล้วกันนะครับว่า เอ๊ะ มันข้ามยังไงอ่ะ ไม่เห็นมันข้ามเลย ผม test ตั้งหลายรอบแล้วเนี่ย ไม่เห็นมันข้ามสักรอบนึงอ่ะ test ยังไงบอกผมด้วย ผมโดนยับเลยว่ะทีมตั้งรับผมอ่ะ อาการออกอ่ะ แต่ตอนนั้นยังใช้เป็นล่าอัลตร้าอยู่นะสำหรับตัวนี้นะ ปึ๊บ เดี๋ยวสลับก่อน เอาตัวอะไรออกดีเนี่ย รีวายเหรอ เออ รีวาย ไม่เป็นไร ใช้คาคาตาแบกเลย ธาตุไฟอ่ะ ยิงกว้าง ลึก มีชะงัก ถึก แรง ถ้าผมเชียร์นะ เชียร์ซาคาตะเนี่ย ควรมี อ้อย อ้อย ที่เขาก็ตึง โอ้ ชิต ไหว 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 เป็นไง แค่เราใช้ไอเทมโลกก็เปลี่ยน เดี๋ยวผมรอกดอมตะต่อใกล้ๆ โอเค โอ้โห ตัวบินเขาตีแรงมาก โอ้โห กันไม่อยู่อ่ะทุกคน นี่ผมแม็กก็เนี่ย ไอการบินผมอ่ะ ลาก่อนนะทุกคน อ้า โดนบินตุยบ้านแตก โห เตเกียเขาสุดแน่เลยผมว่านะ เออ โดนโดนบินตุยบ้านแตก การบินไม่ช่วยเลย เฮ้ย โอ้โห เขาไม่ใส่รถแร่เลย โอ้โห ใส่อย่างงี้ โอ้โห นี่ก็ จี จี ดีครับ การบินไม่อยู่อ่ะดี ทีมเต็มดีกว่าไหม ปึ๊บ นี่ ดูชะงักของกินโทคิซะ ดู ดู ดูมันชะงัก <laughs> โคตรลึก <coughs> โอ้ย เนี่ย อันนี้คือลึก แต่ธาตุน้ำอ่ะ ไม่ลึก เสียดายมากเลย เสียดายที่เป็นสายไหวพริบด้วยอ่ะ สายไหวพริบมันควรลึกไหม ผมว่ามันสลับความกว้างกันหรือเปล่ากับกินโทคิเนี่ย ผมว่าในตัวเนี้ย มันควรจะกว้าง เท่ากินโทคิเนี่ย มันควรจะกว้าง skill เนี้ยมันควรจะกว้าง มันสลับความกว้างกันปะ อันเนี้ยคางุระมันควรจะกว้าง มันควรจะเอาความกว้างของกินโทคิมา แล้วกินโทคิมันควรจะเอาความความกว้างของซาคางูยะคาคุระ เอ้ยไม่ใช่ คางุระมา เออ ผมว่า ถ้าถ้ามันสลับกันน่ะ มันก็จะมาตรฐานละ มันจะมาตรฐานทั้งคู่ ก็คือมาตรฐานของสายพลังก็ประมาณนี้ มาตรฐานของสายไหวพริบก็ประมาณนี้ แต่อันนี้คือมันสลับเลยทำให้ตัวเนี้ยมันเดดโดนทุยไม่ใช่ โดดเด่นขึ้นมาเลย เดดโดนอะไร <laughs> โดดเด่นขึ้นมาเลยนะครับ มันเลยทำให้ผมให้มา สิบหก เอส เลยนะครับ แต่ที่ผม test ผมใช้งานจริง โคตรโกง แต่ตัวนี้ผมมองว่า ไม่ได้ขนาดนั้นน่ะ ถ้าสมมติว่าเทียบความโกงกับกินโทคิผมมองว่าก็ ยังไม่ได้ ว้าวซ่าเหมือนกินโทคิแล้วกัน ผมมองว่ามีกินโทคิแล้วสำหรับตัวนี้เหรอ ต้องดูทีมด้วยว่ามีอะไรบ้าง ผมว่ารีเซ็ตทักษะถ้าใครไม่มีก็เปิดได้ เปิดหาได้ ผมว่าดี นะครับ damage ก็โอเค แต่แค่ต้องทำใจหนึ่งว่ามันจะแคบนะครับ ไม่ได้ข้ามด้วยนะ แล้วก็ด้วยทางการที่น้องเป็นธาตุน้ำด้วยนะครับ มันก็อาจจะมีความเปราะบาง แต่ด้วยระยะยืนก็อาจจะช่วยได้บ้าง นะครับ ก็จะพึ่งเกียร์ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ ค่อนข้างพึ่งเกียร์สักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าน้องก็ skill แคบอะเนาะ แล้วก็เป็นธาตุน้ำอะ เพราะงั้นมันก็ต้องพึ่งเกียร์สักนิดนึงนะครับ แล้วก็อันนี้คือถ้าสมมติว่าพึ่งบอสอย่างเงี้ย มีบอสมา buff ความกว้าง skill เนี่ยก็ช่วยได้เยอะนะครับ เนี่ยบอสเนี่ย ถ้าใครที่มีนะ เออ ก็ช่วยได้เยอะสำหรับคางุระนะครับ เนี่ย แล้วก็นี้ผมใส่โดนเนี่ยเนี่ย ความแม่นก็ ผมมองว่าตอนนี้ใส่อัปเกรดธาตุแล้วผมหะ ผม ผมหะมาก เพราะว่าไม่ใช่ใส่แม่นยำธาตุแล้ว skill น้องไม่ค่อยโดนเหมือนเดิมอ่ะ เหมือนไม่ได้ใส่อ่ะ ก็เลยแบบ แอบฮาอยู่เหมือนกัน ตอนนี้เทล่า Ultra นะ แต่ล่า Hyper ดูดีขึ้นครับ ดูดีขึ้น เดี๋ยวต้องมาลอง test ร่างเก้าดาวว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอ้โหเสียดาย skill นี้โคตรแรงเลยคือถ้าสมมติว่ามันลึกเท่าไอ้กินโดคินี่คือโกงเลยนะ ตอนนี้ไม่ใช่ไม่เก่งนะเก่งนะครับแต่แค่เสียดาย ไม่กว้างแค่นั้นเลย ที่เหลือโอเคละผม ผมชอบรอบนี้มากตรงที่ว่ามันทำมันเขียน เขาเรียกว่าไงนะเขียนความไอ้พลังเวทโจมตีอย่างเงี้ยมันเขียนมาแรงมากนะ เนี่ย ดีกว่าตัวเก่าๆเยอะเนี่ยอย่างไงเนี้ย โคตรเวอร์เลย ตัวอะไรไม่รู้เนี่ย เวอร์จัด นะครับ เขาอาจจะทำมาขายตัวนี้ตัวเดียวก็ได้เนี่ย ซาคาตะ มีซาคาตะปั๊บคือจบแบกได้นะครับขอแค่ไม่เจอธาตุน้ำ ตึงๆนะครับถ้าธาตุน้ำตึงๆก็ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมีปะ ตึงๆก็จะมีเลม มีอันนี้เออแต่ถ้าได้สองตัวมาก็ใช้คู่กันดีครับ เอาไว้ฆ่า ซาคาตะด้วยกัน หลายดีใหม่ๆนะแนะนำว่ามีสองตัวก็ดีครับ เก่งทั้งคู่ครับเก่งทั้งคู่แต่แค่นี้มันหลุดโลกไปแล้วแค่นั้นแหละ อันนี้หลุดโลก ส่วนอันนี้ก็คือ tier กลางๆนะครับก็ tier เก่งนั่นแหละนะครับ มันจะมี tier ที่หลุดโลกแล้วก็จะมี tier ลงมาเนาะก็นี้ก็อยู่ tier ลงมาแหละนะครับ สิบหก S อันนี้ก็ tier S นะครับอืมประมาณนั้น อันนี้ส่วนตัวผมนะอันนี้ก็แล้วแต่ใครใครที่มีแบบว่า test ข้ามหลังให้ผมดูก็ได้นะส่งมาเป็นคลิปก็ได้นะครับที่เพจผมนะ หรือว่าจะคอมเมนต์ลิงก์ไว้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมตามเขาไปดูแล้วกัน นะ โอเคครับทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ